เจ้าหน้าที่กองปราบปรามการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาลงพื้นที่ตรวจสอบการจำหน่ายกางเกงช้างในย่านการค้าอย่างมาบุญครอง หลังพบหลายพื้นที่มีกางเกงช้างจากจีนนำมาจำหน่าย นายวุฒิไกรลีวีรพันธ์อธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญาระบุว่าลายช้างบนกางเกงเป็นงานลิขสิทธิ์ บุคคลอื่นจะนำลวดลายดังกล่าวไปทำซ้ำดัดแปลงหรือใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์โดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของลิขสิทธิ์ไม่ได้เพราะที่ผ่านมาผู้ประกอบการไทยกว่าสิบรายจดลิขสิทธิ์เอาไว้แล้ว นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์บอกว่าในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์สั่งการให้ตรวจสอบกางเกงลายช้างหรือกางเกงลายแมวที่มีการจดลิขสิทธิ์เป็นทรัพย์สินทางปัญญาแต่ว่ารูปแบบลักษณะซึ่งผลิตจากจีนอาจจะมีรูปแบบที่แตกต่างกันไปดังนั้นต้องไปดูค่ะว่ากฎหมายจะครอบคลุมได้มากแค่ไหนพร้อมกับหารือกับกรมศุลกากรที่มีอำนาจที่จะสามารถยับยั้งสินค้านำเข้าจากต่างประเทศให้ทุกด่านศุลกากรตรวจตราสินค้าประเภทนี้ค่ะ
เรื่องลายช้างหรือลายแมวมีการจดลิขสิทธิ์เป็นทรัพย์สินทางปัญญาอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าการจดรูปลักษณะลักษณะเนี่ยมันอาจจะมีความเพี้ยนแตกต่างกันไป แต่ยังไงก็ต้องต้องดูกรอบกฎหมายว่าครอบคลุมได้แค่ไหน คิดว่าน่าจะครอบคลุมพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นขณะนี้เราก็ได้ประสานกับกรมศุลกากร ซึ่งเขามีกฎหมายที่จะสามารถสั่งระงับยับยั้งสินค้าได้ ขณะนี้กรมศุลกากรก็ประสานงานกันแล้ว เขาก็จะสั่งทุกด่านส่วนนึงก็จะควบคุมสินค้าตัวนี้ในการเข้ามา
นายยุทธนาสินสันวิทย์อดีตนายกสมาคมอุตสาหกรรมเครื่องนุ่งห่มไทยยอมรับครับว่ากางเกงช้างจีนเข้ามาตีตลาดไทยถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าการนำเข้าแบบสำเร็จรูปถูกกว่าการผลิตเองในประเทศทำให้พ่อค้าแม่ค้าสั่งกับผู้ประกอบการจีนครับหรือบางครั้งสั่งตรงผ่านเว็บของจีนโดยระบุว่าการแข่งขันในเรื่องต้นทุนกับจีนนั้นทำได้ยากดังนั้นจะต้องแข่งขันเรื่องคุณภาพครับ
มันก็ต้องมีตั้งหน่วยงานขึ้นมา
ค่ะ
แบบอาจจะเป็นองค์รวมมา
ค่ะ
เป็นกรรมการมาดูว่าฝั่งที่จะบล็อกไม่ให้เข้ามา
ค่ะ
หรือเข้ามาให้ถูกทำยังไง
ค่ะ
ฝั่งที่จะไปสร้าง image ให้ดีขึ้นทำยังไงสร้าง product ให้มันชัดเจนหลากหลายขึ้นทำยังไง
อืม ค่ะ
ฝั่งที่จะช่วยโปรโมทการทำการขายการตลาดว่าอันไหนคือ Made in Thailand อันไหนไม่ใช่อันนี้ทำยังไง คือถ้ามันมีกรรมการขึ้นมามันก็จะเป็นกิจลักษณะแล้วมันจะเป็นตัวอย่างให้กับสินค้าอื่นๆในอนาคตด้วย
อืม ค่ะ
สำหรับเส้นทางการเข้ามาของกางเกงช้างจีนนายยุทธนาบอกว่ามาจากหลากหลายทางด้วยกันส่วนใหญ่นำเข้ามาผ่านด่านทางบกจากเชียงรายแล้วก็มีมาทางเรือจากนั้นนำมากระจายตามโกดังจุดต่างๆพื้นที่สมุทรปราการก่อนจะนำไปสู่ผู้ซื้อตามแหล่งค้าปลีกค้าส่ง ข้อมูลจากเพจลุยจีนระบุว่ากางเกงช้างจีนที่ขายกันอยู่ในเว็บไซต์จีนบางเว็บไซต์ขายส่งอยู่ที่ตัวละหกหยวนหรือประมาณสามสิบบาทเท่านั้น สำหรับการละเมิดลิขสิทธิ์โดยตรงมีโทษปรับตั้งแต่ สองหมื่น ถึง สองแสน บาทค่ะถ้าเป็นการกระทำเพื่อการค้ามีโทษจำคุกตั้งแต่ หก เดือนถึง สี่ ปี หรือปรับตั้งแต่ หนึ่งแสน ถึง แปดแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ